เคยสงสัยกันไหม ว่าทำไมแผนหลังสามของรูเบนอาโมริมเนี่ยมันถึงไม่ได้ผลเมื่อฤดูกาลที่แล้ว โอ้โหหกเดือนเต็มๆสเปะสปะไม่มีทรงกันเลยทีเดียว วันนี้มีคำตอบจากอดีตนักเตะแมนยูออกมาบอกเองว่าปัญหาและสาเหตุมันอยู่ตรงไหน พี่อ้นเชื่อเหลือเกินว่าในช่วงแรกๆที่รูเบนอโมริมได้เข้ามาเป็นบอสใหญ่ของทัพปีศาจแดงนั้นเด็กผีส่วนใหญ่ไม่โอเคกับการเล่นหลังสามแน่ๆ เนื่องจากฟอร์มการเล่นในสนามของนักเตะที่จับต้นชนปลายกับแผนใหม่ไม่ได้ จนผลงานออกทะเลไปไกลกว่าพอยต์นีโมที่อยู่กลางมหาสมุทรแปซิฟิก ซึ่งห่างจากแผ่นดินที่ใกล้ที่สุดอย่างน้อย สองพันเจ็ดร้อย กิโลเมตรซะอีก จนเด็กผีหลายคนไม่เซฟอโมริมอีกต่อไป แต่ล่าสุดก็มีอดีตนักเตะของแมนยูออกมาบอกถึงสาเหตุว่าทำไมระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง ของบอสเจ๋งมันถึงไม่เวิร์กในช่วงแรกๆ ซึ่งล่าสุดในรายการ Monday Night ทางช่อง Sky Sport ที่มีจอห์นนี่อีแวนกับเจมี่คาราเกอร์เป็นพิธีกรดำเนินรายการร่วมกัน ก็ได้พูดถึงเรื่องนี้เอาไว้ด้วย โดยคาราเกอร์ถามอีแวนว่าผมขอถามคุณในฐานะอดีตนักเตะที่เคยเล่นให้รูเบนอโมริม และคุณก็ยังเติบโตมากับหลายๆยุคของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด การที่ทีมเปลี่ยนจากฟูลแบ็กมาเป็นวิงแบ็กเนี่ยนักเตะภายในทีมมีการต่อต้านมากน้อยแค่ไหน ซึ่งทางอีแวนก็ตอบกลับไปว่าคุณฟังผมก่อนนะ คือพวกเราไม่ได้ต่อต้านแผนการเล่นนี้เลย แต่ด้วยความไม่เคยชินเราต้องปรับตัวแต่ไม่ใช่การต่อต้านนี่เป็นแผนการเล่นที่ใช้แรงตลอดเวลา และแผนการเล่นนี้ไม่ธรรมดา เพราะมันสามารถสลับตำแหน่งในการวิ่งไปมาได้หลากหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นหลังสี่หรือว่าหลังห้า หรือจะมีกองหน้าห้าคนในเวลาอันรวดเร็วก็ได้ เพียงแต่ว่าระบบนี้มันซับซ้อนเกินกว่าจะฝึกฝนให้เข้าใจในระยะเวลาอันสั้น คุณจะเห็นว่าเมื่อนักเตะเคยชินกับมัน เมื่อพวกเขาเริ่มมีแรงที่จะเล่นมันก็แตกต่างจากฤดูกาลที่แล้วที่ต้องดิ้นรนอย่างเห็นได้ชัด มันไม่ใช่แค่หลังสามคน แต่หัวใจหลักของมันคือเรื่องพละกำลังและความเข้าใจต่อวิธีการวิ่งของเพื่อนร่วมทีม และนั่นก็คือสาเหตุนะเด็กผีว่าทำไมแผนหลังสามของรูเบนอโมริม มันถึงใช้ไม่ได้ผลกับแมนยูในช่วงแรกๆ จะบอกว่าช่วงแรกๆก็ไม่ได้ เพราะว่าระยะเวลาหกเดือนเต็มเมื่อฤดูกาลที่แล้ว เละเทะกันเลยทีเดียววนลูปโดยสมบูรณ์ ชนะเสมอแพ้วนอยู่อย่างเงี้ย โอ้โหปวดหัวเป็นช่วงเวลาที่ดำมืดของเด็กผีเลยนะแต่ก็นั่นแหละด้วยความซับซ้อนของแผนการเล่นด้วยวิธีการเล่นที่มันละเอียดจริงๆแล้วนักเตะชุดเก่าของแมนยูเองเนี่ยเวลามันได้บอลเวลามันตัวเปล่ามันก็ไม่ค่อยวิ่งไม่ทำทางให้เพื่อนจ่ายบอลกันก็ไม่ตรงพละกำลังในการเล่นตลอด เก้าสิบ นาทีมันก็มีไม่ค่อยเยอะอยู่แล้วเจอรูปแบบการเล่นใหม่ของอโมริมเข้าไปเจอแผนที่มันต้องใช้พละกำลังเข้าไปก็เรียบร้อยครับทำอะไรกันไม่ได้แต่ เริ่มต้นฤดูกาลนี้ เริ่มแล้วนะ เริ่มที่จะเห็นแล้วว่าเฮ้ยมันเล่นกันได้ ขอแค่มีแรงเยอะกว่านี้หน่อย ความฟิตมันถึงตามที่รูเบน อโมริมต้องการอีกสักนิดนึงเนี่ย แผนนี้อาจจะ work กับแมนยูต่อๆไปในอนาคตก็ได้ เด็กผีคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันใต้คลิปได้เลยนะครับ สาม สี่ สอง หนึ่ง ของบอสเจ๋งจะ work กับแมนยูในอนาคตหรือไม่ มีปัญหาตรงไหนไหม ไม่ชอบอะไรหรือเปล่า คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยใต้คลิปได้เลยนะ